ฮัลโหล Sukhothai นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเที่ยว Sukhothai เขาเรียกอะไรนะ อุทยานประวัติศาสตร์ Sukhothai
อุทยานประวัติศาสตร์ Sukhothai
โดย เอารถซิ่งมาด้วยวันนี้เดี๋ยวนั่งรถซิ่งกันไปดูรถซิ่งไปดูรถซิ่ง
เป็นคันเร่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบรกค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดถอยหลังให้กดสวิตช์ให้ลง
ค่ะ ค่ะ
เหยียบคันเร่งแล้วมันจะถอยค่ะ ถ้าเดินหน้าก็กดสวิตช์ที่คืนถ้าลงก็บิดเกียร์แค่นี้นะคะ
ค่ะ เป็นค่ะ
งงมาก ไป
อ้าวไปเลยอย่างเท่ ยูฮู ยูฮูยูฮู อะไรมันจะสนุกปานนั้น
จี๊ดว่ะ
อย่างเท่ ติง
เราจอดรถตรงไหนได้บ้าง
ขึ้นไปเลย ลึกๆๆๆ โอ้โห
รถแม่งดิฟว่ะ
โอเค ฮัลโหล นะฮะ เข้าใจว่าองค์พระเนี่ยน่าจะมีการปั้นขึ้นมาใหม่นะ เพราะว่า ขนาดโบสถ์เนี่ย โดนกระหน่ำทั้งขนาดนี้เนี่ย ปาก็ไม่แน่ใจนะว่า สมัยก่อนเขาฉาบปูนหรือเปล่าแต่ไม่น่าฉาบมันก็คือก่อขึ้นมาเป็นอย่างนี้เลย ใช่ไหมก่อขึ้นมาเป็นอย่างนี้เลย แล้วองค์พระพุทธรูปเนี่ยตีหน้าเนี่ยสมบูรณ์หมดเลย สวยมาก
อืม
ก็เดี๋ยวมันก่อน
สวยสวย อันนี้เราอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ ค่าเข้าคนละ 20 บาท แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากเช่ารถให้มาเช่าข้างในดีกว่า ชั่วโมงละ 150 บาทนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดข้างนอกเนี่ยเราก็จะโดน ถ้าช่วงคนเยอะเนี่ยเขาก็จะคิดชั่วโมงละ 400 แต่ถ้าเกิด ไม่มีคนเขาอาจจะคิดชั่วโมงละ 250 แต่ที่นี่ถูกกว่าค่ะ เช่าข้างในดีกว่า หรือว่าจะนั่งรถรางก็ได้ จะมีคนแบบ เขาเรียกว่าไง บรรยายด้วย ก็คนละ 30 หรือว่าจะเช่าจักรยานก็ได้ค่ะ สวยมาก
ขับจากกรุงเทพใช้เวลากี่ชั่วโมงครับ
12 ชั่วโมง
<laughs> ขับด้วยความเร็วเท่าไหร่108 109นี่ ไม่ธรรมดานะครับ ออฟโรดด้วยนะครับ
ไป เจโดมีมา
นี่ ไม่ใช่ธรรมดา
ลมเย็นมากค่ะ ตรงนี้คือวัดตะพังเงิน ไป เราจะไปไหว้พ่อขุนรามกัน ถึงแล้ว พ่อขุนรามคำแหง นี่คือทางเข้าประตูหนึ่งนะคะ <laughs> ไปแล้ว
ไม่มีการพูดการจาเลย <laughs> ถ่ายอย่างเดียว
แดดคือแบบ เปรี้ยงๆ
แต่ก็ไม่ร้อน
วัดมหาธาตุ
เดินภาษา ได้หมดเวลา
ขณะนี้เรามาที่วัดศรีชุมนะคะ ค่าเข้า 20 บาทเหมือนเดิม 60 เข้าฟรี
ร้อนเลย
จะไปเอาหมวกเหรอ เอาไป
เครียดเดิม
มาโทรศัพท์เอามา 10 บาท เขาบอกว่าเป็นพระที่พูดได้ เราไปดูกันว่า ทำไมถึง พูดได้ ไม่ได้รีเสิร์ชอะไรมาเลย
ก็สวยมาก ตามมาซัด
ดูนะครับ ต้องเซลฟี่นะครับ ทำไมถึงพระขยับปากอะป๊าให้เดา
แสงดิ
เดินแล้วแบบมุบมิบมุบมิบมุบมิบเนาะ
น่าจะเป็นแสง แสงกระทบ
เสร็จแล้วสวยค่ะสวย ไป อันนี้คือ Sukhothai สุขเกษมนะคะเป็น ซูเปอร์มาร์เก็ตของที่นี่ ที่มันอยู่ ข้างกับที่พักเลยเดี๋ยวจะถ่ายที่พักให้ดู คืนนี้เราพักที่อมร Sukhothai นะคะ คืนละ500 บาท
คือราคานี้จะเอาอะไรมากมายประมาณนั้น
ป้า รออะไรอ่ะ
อะ
รออะไร
รอพี่คิมรวย มารับไปกินข้าว เพราะว่า เราบอกว่าเราอยู่ Sukhothai จะพาใครก็ได้ มาหาเราจะพาไปเลี้ยงข้าวแต่พี่คิมรวยบอกเดี๋ยวพี่คิมรวยเลี้ยงเอง แน่นอน ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีสวัสดี โอ้ก่อนพี่
ถึงแล้วค่ะเจ้าถิ่น พามากินอาหารชื่อร้านว่าครัวสะเดาหวานจ้า เป็นร้านที่เขาบอกว่าเหล่าข้าราชการชอบมากินกัน พวก อาหารอีสาน ไป เมื่อกี้เรากินที่ร้าน ครัวสะเดาหวานไปแล้วนะคะ ก็อาหารไม่แพงเลยสั่งไปทั้งหมด5อย่าง มีกุ้งแช่น้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยกินกัน3คนก็500บาท แต่ว่าไม่กล้าถ่ายเกรงใจพี่คิม ตอนนี้พี่คิมจะพามากิน ผัดไทยของที่นี่คือถ้าเกิดเจ้าดังๆก็จะเป็นป้าแอ๋วใช่ไหมอันนี้พี่คิมจะพามากินอีกเจ้าหนึ่งค่ะที่คนถิ่นเขากินกัน โอ้ my god นี่คือโต๊ะลุงของคนที่นี่นะคะ
มีป้ากับหญิงนอนเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ร้านมันปิดนะครับผ
ตื่นไม่
ม ไปดูเจ้าอื่น
เพราะว่าช่วงนี้ลดความอ้วนต้องตื่นสาย
อะไรมากินป้าเอ๋วว้าว
ไปธรรมดา
เอาอะไรครับ
ผัดไทยหมูเด้ง เดี๋ยวหมูแดงหมูแดงดีกว่าเอามาตรฐานครับว่า จานเดียวพอ
โอเค รอกิน เอาอะไร
เพราะว่าปลาทุกวันนี้ปลาก่อนจะเล่นปลาวอร์มหนักมากนะวอร์มนานกว่าจะเล่นนะ
ใช่ เพราะว่าตอนสมัยมหาลัยเล่นไม่ มันยังหนุ่มอยู่อะครับ
อ่า อ่า
พอจะ
เมื่อกี้ก็ พักพวกที่ Sukhothai ก็พาไปกินร้านอาหารอีสานก็อร่อยมากเลยแล้วก็ไปกินผัดไทยเจ้าดังที่
ป้าแอ๋ว
ถนนคนเดิน แล้วก็เจอเพื่อนหญิง อีกคนหนึ่ง ก็สนุกดีครับมาโดยไม่ได้นัดหมายลงเฟซปั๊บก็มากันใหญ่เลย